สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับผมบ่าวบาสสาวน้อยรายงานตัวครับ พบกันเหมือนเดิมครับผม หลังจากที่ไม่ได้เข้าป่ากันมานานเลยนะครับผม แต่บ่าวบาสก็ยังมีเมนูอร่อยๆมาให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น วันนี้ก็จะเป็นผัดผักบุ้งไฟแดงครับผม อันนี้ก็จะเป็นผักบุ้งของเราล้างไว้ทำความสะอาดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเมนูที่สองนะครับก็คือผัดข้าวผัดนะครับผมข้าวผัดใส่ไข่ใส่หมูครับ อันนี้ก็เป็นวัตถุดิบหมูของเรานะครับ อันนี้ก็ขาดไม่ได้ ก็จะเป็นปลาครับผม ปลาทอดบ่าวบาสก็ไปปักเบ็ดมาครับ ก็ได้มาสี่ห้าตัว อันนี้ก็จะเป็นหมู หลังจากนี้บ่าวบาสก็จะไปหมักแล้วก็ทอดนะครับ หมูทอดปลาทอดพร้อมกับข้าวผัดหมูนะครับผม โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ วัตถุดิบของเรานะครับผม หลังจากนี้บ่าวบาสก็จะได้ไปลงมือทำครับผม รอรับชมกันนะครับทำเสร็จออกมาแล้วจะน่าทานมากน้อยขนาดไหนนะครับ ไปรอรับชมกันนะครับ เมนูแรกกันเลยครับผม เมนูแรกก็จะเป็นหมูทอดปลาทอดนะครับผม รับชมไปด้วยกันนะครับ ตอนนี้ก็รอให้น้ำมันเดือดก่อนนะครับผม ใส่หมูลงไปเลยครับ รอให้หมูสุกก่อนนะครับ ค่อยทำเมนูที่สองนะครับผม รอให้หมูสุกปลาสุกเสร็จก็จะเป็น ผัดผักบุ้งไฟแดงพร้อมกับข้าวผัดหมูของเรานะครับ หมูสุกแล้วนะครับผม เอาเหลืองประมาณนี้พอครับ เดี๋ยวจะไหม้เกินนะครับผม เดี๋ยวจะขม ต่อด้วยปลาทอดเลยครับผม น่าจะได้แล้วครับผม ปลาทอดนะครับ เมนูอาหารบ้านๆนะครับผม จะได้กับกินเขาก็บาบาสาวหน่อยนะครับเด้อ ไปพี่น้องเอาคืนเลยแหละครับเดี๋ยวจะไหม้นะครับผม เดี๋ยวไม่อร่อยเหลือมันจะขม ปลากับปลาเบ็ดบาบาไปใส่ไว้นี่แหละครับ นี่ครับผมประมาณนี้แหละครับผม หมูจ้ะ นี่ก็จะเป็นสามตัวสุดท้ายแล้วนะครับผม พอสามตัวนี้เสร็จก็จะได้ไป ผัดผักบุ้งไฟแดงของเรานะครับผม แล้วก็ข้าวผัดหมูของเรา รับชมกันยาวๆนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับผม มาครับ มาลงมือทำข้าวผัดหมูกันเลยนะครับผม ใส่น้ำมันเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าข้าวของเราค่อนข้างเยอะครับผม ทำกินเองง่ายๆนะครับสำหรับเมนูบ้านๆของเรานะครับผม ไม่ว่าจะเป็นครัวไหนก็ทำได้นะครับ น้ำมันยังไม่ร้อนเลย รอให้น้ำมันร้อนสักแป๊บนะครับผม ใส่กระเทียม หัวหอมนะครับผมกระเทียมพร้อมกับหัวหอมซอยนะครับใส่ไปเลยครับ เพื่อจะได้หอมๆนะครับ สไตล์ใครสไตล์มันนะครับสูตรใครสูตรมัน พร้อมกับไข่นะครับผม สูตรนี้ก็จะทำให้ข้าวผัดของเราหอมนะครับ ให้ไข่เซ็ตตัวสักนิดนึง เดี๋ยวเราค่อยนำเนื้อหมูมาใส่นะครับเราจะใส่ อะไรที่สุกยากๆหน่อยเราจะใส่ไปเลยนะครับ นะครับ หมูใส่ไปเลยครับ เน้นที่หมูด้วยนะครับผม อย่างน้อยก็ถ้าหมูสุก ก็ปลอดภัยนะครับผมจะได้หูไม่ดับ ปล่อยให้หมูสุกสักพักนะครับ เครื่องของเราก็จัดเต็มแบบนี้ทุกเมนูนะครับผม ตอนนี้ก็หอมหอมครับผม หลังจากนี้ก็จะได้ใส่ข้าวลงไปเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นข้าวหอมมะลิของเรานะครับ ใส่ไปเลยครับผม ก็กะว่าทานสักสามคนสี่คนนะครับ เดี๋ยวนำผักคะน้ามาใส่เลยครับผม เดี๋ยวสุกไม่ทันเขา เต็มกระทะพอดีครับผม ต้องขยันคนนะครับ เดี๋ยว จะไหม้นะครับผม ถ้าเราไม่คนก็จะไหม้ ครับปรุงรสชาติกันเลยครับผม กะเอาเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผงนัวของเรา นี่ซอสฝาเขียวครับ สูตรเข้มข้น นี่ก็จะเป็นผงรสดีนิดนึงนะครับ ใส่ไปเลย ต่อด้วยน้ำตาลเล็กน้อยนะครับผม น้ำมันหอยครับ แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับผม มีอะไรก็ใส่ไปให้หมดนะครับ ทำออกมาแล้วขอแค่อร่อยนะครับผม ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นสีสันกลิ่นหอม ออกมาเต็มพิกัดเลยนะครับ ขาดไม่ได้ก็จะเป็นซอสพริกนิดนึงครับผม เพิ่มสีสันของข้าวผัดของเรา สีเขาก็จะออกมาแบบชมพูนิดๆนะครับ พร้อมกับความเปรี้ยวเล็กน้อย ก็จะประมาณนี้นะครับผม ข้าวผัดสไตล์บ่าวบาสนะครับผม ไปรอรับชมผัดผักบุ้งไฟแดงกันต่อนะครับ มาครับ ปิดท้ายที่เมนูผัดผักบุ้งไฟแดงกันนะครับผม อันนี้เราก็ปรุงรสชาติมาหมดแล้วนะครับผม อันนี้ก็กระทะร้อนแล้วครับผม ใส่ไปเลยครับ หอมมากครับ ประมาณนี้นะครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากนี้ก็จะนำไปขึ้นโต๊ะนะครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับเมนูของวันนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นข้าวผัดหมูครับผม หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นผักบุ้งไฟแดงสไตล์บ่าวบาสนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นปลาทอดหมูทอดนะครับพร้อมกับน้ำจิ้มแจ่ว รสเด็ดนะครับผม ประมาณนี้นะครับสามเมนูครับผม เป็นยังไงบ้างครับ สีสันหน้าตาออกมาสวยสดงดงามกันหรือเปล่าครับผม ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด ติดตามกดเป็นกำลังใจ ให้บ่าวบาสสาวน้อยด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็บ่าวบาสสาวน้อยลาไปก่อนนะครับผม พบกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ